สามวันต่อมา ณ ถ้ำของนางผีเสื้อสมุทร
ท่านพี่ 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 ลูกศิษย์สมุทรอยู่ไหนกันหมด มีใครเห็นลูกผัวเขาบ้าง เดี๋ยวนี้ฆ่ากันไปหมดแล้ว
เออ มีมาใหม่สองคนแล้วเนี่ย
ข้ารู้สึกว่านางยักษ์ได้ตามมาใกล้พวกเราแล้ว
เราจะทำยังไงกันดี
เดี๋ยวข้าไปถ่วงเวลาเอง พวกท่านรีบไปอาณาเขตก่อนที่นางจะมาเจอ
ไอ้เงือแก่ทั้งสอง เห็นลูกผัวเขาไหม
ไม่รู้ข้าไม่เห็น
บอกดีๆไหมหรืออยากตาย
เขาบอกก็ได้ ไว้ชีวิตข้าเถอะนะผัวเจ้าไปทางนู้น
ชี้ไม่ตรงเลย บอกดีๆไหม
เขาบอกแล้วผัวเจ้าไปเกาะแก้วพิสดาร
เฮ้อฮ่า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  ข้าคือฤาษีประจำเกาะแก้วพิสดารนี้ ข้าอยู่ที่นี่มาห้าปีแล้ว ว่าจะอยู่ต่ออีกสี่ปี เฮ้อโทรศัพท์ใหม่ล่าสุด iPhone สิบสี่ Pro กล้องชัดภาพสวย ราคาเจ็ดหมื่นกว่าบาทเอง เดี๋ยวนะ ขอเช็ค เฟซบุ๊ก อัปเดตข่าวสารก่อน เออ วันนี้จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นนะเนี่ย
อาฤาษีช่วยข้าด้วย
เกิดอะไรขึ้นไปหลบหลังข้าก่อน
พวกมึงอยู่นี่นี่เอง กูมารับลูกวัวกูกลับ ลูกวัวกูอยู่ไหน
เจ้าอยู่เถิด เจ้าเป็นยักษ์ พาภัยเป็นมนุษย์ อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
อย่ามายุ่งเรื่องผัวเมียนะ
น้องกลับไปเถอะ ยักษ์ก็อยู่ส่วนยักษ์ คนก็อยู่ส่วนคน เรารักกันไม่ได้หรอก
ไม่ได้ ท่านพี่ต้องกลับไปกับน้อง ท่านพี่มาหาน้อง
ถ้าเจ้าไม่กลับไปดีๆ อย่าหาว่าข้าไม่เตือน ตัวไปชดใช้กรรมนายกซะเถอะ
ท่านพี่อย่าทำข้า ท่านพี่
หนูถอยหลังมาก่อนหนูถอยหลังมาเดี๋ยวพี่เข้ามา อกข้าสถานหัวใจแลกล้างไม่ทั่วจะนี้ โอ้สุดชีวิตพระอภัยมณีพี่คือดวงใจ แม้ร่างกายของข้าเป็นยักษ์แต่ใจพักรักไม่เสื่อมคลายต่อให้อดตายไม่คิดทำร้ายกายที่บอบช้ำกลับมาเถิดนะแก้วตาของข้า ดวงมณี ผีเสื้อยักษ์สียอมพลีและกายใจไม่เคืองข้า ร้องไห้ลอยน้ำตาสาย จะร้ายเพียงระกำต่อให้สังหารให้ตายก็ยังรักเธอ จะหักใจ จนนาทีสุดท้าย แม้หัวใจจะทรมาน เธอนั้นยังช่วยบรรเทา หัวใจ
ข้อคิดจากละครเรื่องนี้ เมื่อบางครั้งความรักไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการ ก็แปรเปลี่ยนกลายเป็นความแค้น ดังนั้นหากน้องๆทุกท่านจะมีความรักก็จงรักอย่างมีสติ พวกเราตัวแทนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามขอขอบคุณค่ะ